ขึ้นมาร้อนก็ร้อน แต่ถ้าอยากเปิดแอร์เย็นฉ่ำก่อนขึ้นรถทำไงดีล่ะ วันนี้ฝ้ายอยู่กับ Ford Next Gen นะคะ ก็หมดห่วงเรื่องการจอดรถตากแดดไว้ เพราะว่า Ford Next Gen เรามีแอป Ford Pass ที่สามารถสตาร์ทรถผ่านมือถือได้ค่ะ ก่อนที่คุณจะสัมผัสประสบการณ์ใหม่แบบนี้ คุณต้องมีแอปสักก่อน ฝ้ายจะมาแนะนำวิธีการสมัครแบบง่ายๆ ไปดูกันเลยค่ะ ระบบ iOS สามารถโหลดจาก App Store ส่วนระบบ Android สามารถโหลดจาก Play Store ได้เลยค่ะ แต่วันนี้ฝ้ายจะมาแนะนำในระบบของ iOS ก่อนนะคะ เพียงกดค้นหาคำว่า Ford Pass แล้วเราโหลดได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็เปิดแอปและเลือกภาษาไทย กดสร้างบัญชี กรอกข้อมูลของคุณให้เรียบร้อย กรอกเบอร์มือถือ แต่ระหว่างสมัครคุณต้องอยู่ในรถและสตาร์ทรถ กดที่หน้าจอซิงค์ กดตั้งค่า กดทั่วไป กดเกี่ยวกับซิงค์ จะเห็นเลขตัวถังของรถ นำไปกรอกใน Ford Pass ใส่เลขตัวถังเสร็จ แอปจะโชว์หน้านี้ให้คุณสามารถตั้งชื่อได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้กดเปิดใช้งานพาหนะ กดเข้าใช้แล้วจะมีข้อความเด้งมาว่าได้รับอนุญาต กด refresh ถือว่าสมัครเสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากสมัคร Ford Pass เสร็จนะคะ เราก็สามารถสตาร์ทรถและเปิดแอร์เย็นฉ่ำก่อนขึ้นรถได้ด้วยค่ะ และครั้งหน้าฝ้ายจะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย